Hello，大家好，欢迎来到สะใภ้จีน Channel
ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับน้ำในช่องสะใภ้จีนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะน้ำก็จะพาทุกคนมา home tour นะคะ บ้านเช่าอุ้ย ไอแมสหลุดนะคะ ลมแรงมาก วันนี้น้ำก็จะพาทุกคนมา home tour นะคะ เป็นบ้านเช่าที่น้ำเช่าอยู่ที่เซินเจิ้นแล้วก็จะบอกว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะคะ แล้วมาทำไมเนาะเพราะอะไรอะไรต่างๆ เพราะว่ามีหลายคำถามมากๆเลยนะคะ ที่ถามมาเนาะเพราะว่าน้ำลงคลิปเซินเจิ้นไป1คลิป2คลิปละ1คลิปคลิปหนึ่งเต็มๆนะที่ลงไปนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนมา home tour ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ home tour บ้านหลังนี้แล้วอาจจะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะออกไปข้างนอกหรือไปไหน เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งถามน้ำรัวๆนะคะ ไม่งั้นตอบไม่ทันนะ นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังจะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเดิม แล้วก็จะพาทุกคนมาดูด้วยมาเล่าให้ฟังด้วยว่า ค่าใช้จ่ายที่นี่แพงไหมก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้เท่านี้เท่านี้ถือว่าแพงไหมอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับบ้านนอกนะคะ บ้านสามีน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันแพงกว่ากันเยอะมากเลยค่ะ แบบเป็นเท่าตัวเลยนะแต่ตอนนี้นะคะเราสองคนพ่อลูกไปซื้อของไปซื้ออะไรมา โอริโอ ไปซื้อโอริโอมานะคะร้องไห้งอแงเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันดีกว่าค่ะ ถามน้ำมานะคะว่าทำไมไม่ซื้อรถเข็นไม่ใช้รถเข็นให้ลูกอะไรเงี้ย ลูกชายน้ำไม่ใช้นะคะ <laughs> น้ำซื้อมา3 คันแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ใช้ ตรงนี้นะคะที่เขาปิดกั้นนี่คือปิดกั้นบริเวณนะคะ ไม่ให้คนเข้าออกเนาะเพราะว่าเขาต้องมีจุดคัดกรองนะคะ ตรวจเช็คอุณหภูมิตลอดนะ ร้านเดิม
掉了，
เอ้ย不能吃了ลูก
不要了，不要了，不要了。嗯。
อร่อยไหมอะโอริโออ่ะ วันนี้กินข้าวเยอะแล้วกินขนม กินขนมใช่ไหม ชอบไหมครับ อ่ะยิ้มให้ตรงนี้หน่อยยิ้มให้กล้องหน่อย โอริโอยิ้มให้กล้องหน่อย โอริโอยิ้มหน่อย爸爸，这个在哪里啊？如果人想来这里是哪里？
福田新洲九街。
福田新洲酒店
九街。
九街นะคะ ตามนั้นนะทุกคนถ้าใครมาเซินเจิ้นอยากกินก็มาลองดูนะคะ ร้านนี้นะคะ ลูกเขาวันนี้เมียทำไม่ใช่สามีทำยีฟันยีฟันให้ทุกคนดูก่อนยี ไหนไส้ยาตรงไหนติดฟันตรงไหนมาคะ โอ้โห ไส้ยา ร้านนี้อ่ะจริงๆคือสามีน้ำนะคะเขาสนิทค่อนข้างที่จะสนิทกับเจ้าของร้านเลยนะก็คือแบบว่าเขาสามารถดื่มกันได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนแฟนน้ำเนี่ยอยู่ที่นี่เขาก็สนิทกับเจ้าของร้านแล้วเจ้าของร้านเขาเป็นคนกวางตุ้งนะคะแล้วสามีน้ำก็ฟังภาษากวางตุ้งออกด้วยเนาะแล้วค่อนข้างที่จะมากินที่นี่บ่อยอยู่ที่นี่นานแล้วอะไรเงี้ยสนิทกันก็คือดื่มกันได้อะไรอย่างนี้เนาะก็ถ้าใครมาที่นี่ก็สามารถมาชิมได้นะคะแต่ร้านนี้น้ำ confirm ว่าเนื้อสดมากนะคะอร่อยอร่อยมากจริงๆแล้วแบบว่ารสชาติคิดถึงอาหารไทยก็จะแบบ มันเหมือนรสชาติอาหารไทยรสชาติแบบเบาๆได้นะก็แบบหายคิดถึงก๋วยเตี๋ยวไทยไปได้นะคะแล้วราคาเนี่ยมันก็อยู่ที่20ขึ้นถึง30 40อะไรประมาณนี้เนาะแล้วแต่ว่าเราเอาเนื้อเอาลูกชิ้นอะไรเพิ่มไหม up ราคาไหม up size ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วถามว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ20-30 หยวนอย่างเงี้ยมันแพงไหมถามว่าแพงไหมแพงนะคะถ้าอย่างเราเคยใช้ชีวิตอยู่ในชนบทอะไรอย่างนี้เนาะคือแบบมันแพงนะเพราะว่าที่บ้านแฟนน้ำอ่ะหนิวโลทางอ่ะ 六块นะคะหก六块ป่ะหนิวโลทาง我们家อยู่หนิวโลทางอยู่มากจัง六块
超市就算多。
ก็ประมาณ6-7 หยวน8 หยวนประมาณนั้นนะคะก็ไม่ได้แพงมากเนาะเพราะว่าที่นี่มันก็แบบว่า20-30เลยมันก็ถือว่าแพงแต่ถ้าสมมติว่าคน อยู่ที่เนี่ย อยู่ที่เมืองนี้เขาก็ไม่ได้แพงนะคะก็ราคากลางๆนะก็จะมีราคาที่แบบ10 20 30อะไรอย่างนี้ขึ้นไปเนาะก็ราคาก็พอได้ค่ะเพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะคะค่าครองชีพค่อนข้างจะสูงอยู่ แล้วเดี๋ยวน้ำจะพาทุกคนไปที่ตลาดดูเนาะว่าที่ตลาดขายผักขายผลไม้หรือว่าขายปลาขายเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเขาราคาแพงไหมต่างจากที่บ้านแฟนน้ำไหมอะไรอย่างนี้เนาะเหมือนชนบทไหมก็คงจะแตกต่างอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ <laughs> อะไร ยัมมี่ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากที่เราไปตลาดแล้วเราก็จะพาทุกคนไปดู home tour นะคะวันนี้ก็จะเป็น home tour เปิดบ้านเช่านะคะบ้านเช่าหลังน้อยๆราคาไม่น้อยนะคะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะว่าบ้านเช่ามีอะไรมั่งแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะไปดูกันค่ะนั่นคือของสามี เราจะไปซื้อของที่ตลาดกันอันนี้เราอ้อมมาอีกทางนึงนะคะเราไม่ได้มาหลังตึกของที่เราอยู่นะที่ตรงที่น้ำอยู่อ่ะมันก็คือโซนในเมืองเลยนะคะในเมืองของเซินเจิ้นเลยนะคะก็ไม่ใช่รอบเมืองหรือนอกเมืองอะไรนะน้ำชอบที่ต้นไม้เขาเยอะมากเลยนะคะต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะดูดิ เด็กๆนะคะเขาก็จะเริ่มกลับไปเข้าโรงเรียนนะคะช่วงบ่ายเนาะ เพราะว่าที่นี่เขาก็ มีพักเที่ยงเหมือนกันนะคะที่จีนเขาโรงเรียนเราจะเรียนแบบว่า มีพักเที่ยงนะคะตั้งแต่ 10:30 11 โมงเงี้ยกลับมาบ้านมากินข้าวที่บ้านแล้วก็บ่ายครึ่งถึงบ่ายสองก็เข้าไปโรงเรียนนะคะแล้วก็ที่นี่เขามีใส่ชุดนักเรียนด้วยนะคะเนี่ยเป็นชุดนักเรียนชุดพละเขานะ น้ำมานะคะอีเตียนเตียนอันนี้ของจริงนะคะไม่ใช่ของปลอมเหมือนที่ลาวนะคะ เคยเค
这个来，可以。
มอมอมอ นะ
谢谢。
谢谢
好了，慢慢拿。好，慢慢。
นี่นะคะน้ำซื้อเป็นโอวัลตินนะคะโอวัลตินที่นี่เรียกว่าอาฮวาเถียนนะคะก็คือโอวัลตินนั่นเองเนาะ ใส่น้ำแข็งเยอะน้ำตาลเยอะอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ จริง มันมีพี่คนหนึ่งนะคะที่เขาเคยบอกว่า อีเดียนเตียนอาฮวาเถียนอร่อยนะคะน้ำก็เลยซื้อลองตามเขานะ ตอนนี้น้ำตั้งกล้องแบบนี้น้ำขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวน้ำจะ แพนกล้องให้ทุกคนดูตรงตลาดแล้วนะพอดีน้ำมาถึงที่ตลาดแล้วค่ะอันนี้แผงขายเนื้อนะคะ อันนี้ครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลมันประมาณ80 หยวนก็400เลยนะ แล้วก็มีกุ้งเกิ้งอะไรต่างๆนะคะ วันนั้นนะมาซื้อปูม้าตรงนั้นอ่ะถูกมากเลย สดๆเลยนะยังดิ้นๆอยู่เลยค่ะ มาซื้อผักนะคะนี่ให้ป๊าป๊าซื้อผักอยู่ป๊าป๊าเป็นพ่อบ้านนะคะ <laughs> ช่วงนี้ว่างนะว่างงานอยู่ ไม่ได้ไปไหน ตึกนี้นะคะที่เราอยู่กันเนี่ยเราเช่าตึกนี้อยู่นะคะซึ่งข้างหลังมันก็เป็นตลาดนะนี่ตลาดขายผัก นะต่างๆมีผลไม้อะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าซอยนี้เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วเรียบร้อยนะคะตอนแรกนะว่าก็จะถ่ายให้ทุกคนดูตั้งแต่ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาว่าลิฟต์บ้านเราเป็นอะไรยังไงมั่งนะคะจริงๆน้ำอยู่ชั้น5นะคะที่นี่อยู่ชั้น5เนาะแต่ว่าคนนี้ค่ะ สลบสลายตั้งแต่ไปซื้อผักนะคะซื้อผักก็แบบมาจับหูจับหัวแล้วก็บอกแม่ไม่ให้แม่อุ้มพอให้แม่อุ้มแล้วก็บอกว่าจะนอนนะคะก็เลยกล่อมนอนไปแล้วตอนนี้นะคะก็จะมารีวิว home tour บ้านเช่าหลังน้อยราคาไม่น้อยนะคะให้ทุกคนดูว่าบ้านเช่าหลังนี้ราคาเท่าไหร่และมีอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเลยต้องบอกทุกคนว่าน้ำอ่ะอยู่ที่ฟูเถียนนะคะฟูเถียนนี่ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในเมืองเลยนะคะแล้วก็ มันไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะคะอย่างไปเดินห้างโคโค่พาร์คอะไรอย่างเงี้ยไปเดินห้างนั้นห้างนี้ไปไหนอะไรเงี้ยมันก็ไปสะดวกนะคะเดินไปก็ได้ใกล้ๆนะไม่ไกลก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอยู่นะคะ <laughs> พ่อรบกับลูกเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูตรงนี้เลยนะคะจริงๆตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะระเบียงนะคะนี่เป็นระเบียงก็จะมองทะลุไปตรงนี้เป็นกระจกนะแล้วก็ข้างนอกก็ จะเป็นชั้นล่างที่เราตากผ้านะคะ เดี๋ยวพามาดูในห้องแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะที่จริงเขามีทั้ง ผ้าห่มแล้วก็ผ้าปูให้หมดเลยเนาะแต่น้ำเอาของตัวเองใช้นะคะเพราะมันสบายกว่าแล้วมีตู้มีชั้นวางให้เรานะคะ แล้วก็ ห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่มากห้องมันก็เล็กนิดเดียวนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะมีแอร์มีอะไรเนาะโต๊ะเครื่องแป้งมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเปิดออกมาได้เป็นกระจกนะคะนี่เนาะ นะคะ แล้วก็มันจะมีอีกห้องนึงค่ะอันนี้เป็นชั้น2นะคะทุกคนเป็นชั้น2อันนี้เป็นอีกห้องนึงห้องนี้ก็เป็นห้องเล็กกว่านะคะก็จะเป็นห้องขนาดเท่านี้เองนะนี่ ห้องนี้นะคะ ไว้แบบว่ามา ไว้แบบว่าถ้าใครมาที่นี่แล้วก็ไม่อยากพักโรงแรมนะคะก็สามารถมาพักที่นี่ได้เนาะคืนนึงก็ไม่เยอะนะคะ200-300 หยวนเนาะก็สามารถพักได้หลายคนเลยนะคะนี่ชั้นล่างแล้วนะ นี่ชั้นล่างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะ ลงชั้นล่างขึ้นมาแล้วก็จะมีทีวี มีโซฟาไว้นั่งดูทีวีชั้นวางรองเท้าต่างๆนะคะ แล้วก็ที่หลายๆคนถามมานะคะว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่บ้านเช่าอันนี้ถ้าเป็นเดือนนะคะเดือนหนึ่ง 8,000 ค่ะนี่คือราคาลดแล้วนะเพราะว่า น้ำเคยมาเช่าที่นี่อยู่ใน3 ปีที่แล้วนะคะกับสามีเนาะแต่ชั้นข้างบน แล้วก็ตรงนี้เป็นระเบียงค่ะเนี่ยระเบียงรถ ฉีดนะคะฉีดทำความสะอาดนะคะทุกคนพื้นถนนนะคะที่เมืองเขาสะอาดสะอาดเพราะว่ามันมีรถฉีดนี้ด้วยนะ นี่นะคะแล้วเขาก็จะมี เครื่องซักผ้าให้นะตรงนี้มีแอร์ทั้งหมด3ตัวนะคะมีทุกห้องเลยมีเอาไม้แขวนเสื้ออะไรต่างๆให้ด้วยเรียบร้อยแล้วก็ราวตากผ้านะคะสูงมากเราไม่สามารถเอื้อมขึ้นไปได้นะคะเราต้องใช้ไม้อันนี้นะคะ สอยมันลงมานะคะ หลายๆคนนะถามน้ำมานะคะว่าน้ำกับสามีมาทำอะไรที่นี่มาทำงานเหรอจริงๆก็มาธุระเฉยๆค่ะมาธุระเพราะว่าแฟนเขามีธุระกับผู้ใหญ่ผู้ที่มีพระคุณนะคะก็แบบเป็นเจ้านายอะไรอย่างนี้เนาะเมื่อก่อนสามีน้ำก็เป็น บริการนะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ดูแลนะคะก็มีเจ้านายเป็นนักลงทุนอยู่เนาะถึงได้ไปเจอน้ำนะเพราะเขาไปที่ลาวไปลงทุนอะไรต่างๆนะคะก็เลยไปเจอน้ำที่นั่นอย่างนี้เนาะเขาก็มาช่วยเจ้านายทำนู่นทำนี่นิดนึงนะคะก่อนที่เจ้านายจะบินไปต่างประเทศตอนนี้เจ้านายก็บินไปต่างประเทศเรียบร้อยละ ตอนนี้เราก็วางแผนนะคะว่า อาจจะกลับไทยแล้วไปดูอะไรทำไมยังไง <laughs> แล้วไปดูไปหาอะไรทำนะคะที่ไทยอาจจะไปลงทุนด้วยแต่ดูแล้วการทำวีซ่ากับไทยตอนเนี้ย เพราะว่าสองพ่อลูกเขาเป็นต่างชาติเนาะมันค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะนะคะเป็นโหหลักแสนเลยนะขั้นตอนการทำอะไรเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะยากก็ละเอียดมากก็ยังคิดกันอยู่ว่าจะทำยังไงดีจะอยู่ที่นี่ไหมอะไรยังไงอยู่นะคะก็ยังคิดอยู่เนาะ แล้วก็มีคนนะคะว่าทำไมไม่เอาแม่ย่ามาด้วยนะคะ สงสารแม่ย่าอะไรเงี้ย น้ำว่าถ้าเอาแม่ย่ามาด้วยน้ำจะสงสารแม่กว่าอีกนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรามาที่นี่เราต้องทำอะไรยังไงแค่ลูกคนเดียวเราก็แบบว่าสงสารลูกพอแล้วนะคะมาที่นี่มันไม่ได้สบายนะคะมันก็ลำบากเนาะก็เข้าใจน้ำด้วยนะคะน้ำก็สงสารลูกอยู่สงสารแม่ย่าอยู่นะคะจะให้ลูกอยู่กับแม่ย่ามันก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าวัยของเด็กมันควรที่จะอยู่กับพ่อแม่มากกว่านะคะแล้วลูกชายน้ำเนี่ยก็ติดน้ำมากกว่าติดแม่ย่าเนาะเพราะว่าน้ำเลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดและเลี้ยงคนเดียวนะคะอันนี้ก็อยากให้เข้าใจน้ำด้วยเนาะบางทีอ่านคอมเมนต์น้ำก็ไม่อยากสนใจแต่คือน้ำเป็นคนอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ไงแล้วตอบทุกคอมเมนต์ไงก็เลยแบบว่า เฮ้ยนอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไปอ่านคอมเมนต์ดีๆแล้วก็แบบ happy นะคะแล้วก็มีความสุขกับคนที่ยังรักเราดีๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวคิดอะไรออกได้ก็จะมาพูดนะคะแต่ว่าตอนนี้มาถึงที่ครัวนะคะนี่มันก็จะมีครัวนะคะตรงนี้ก็จะมีถ้วยชามต่างๆนะคะที่เขามีไว้ให้ ข้างบนนั้นก็ซื้อไข่มาไว้นะคะ นะหม้อหุงข้าวของเขาที่เขาให้ไว้นะคะก็การน้ำแต่เนี่ยของเรานะคะเราเอามาเอง เขียงเขิงอะไรพวกนี้ก็ของเขาอันนี้ของเขาเครื่องปรุงพวกนี้เราซื้อมาเองนะคะแล้วก็อันนี้ ก็ ของเขาเขาให้มาอันนี้น้ำก็ เพิ่งทำกล้วยเบรกแตกเสร็จนะคะชอบกินมากเลยกล้วยเบรกแตกแล้วก็มีเครื่องดูดควันนะคะเครื่องดูดควันต่างๆนะนี่แล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆอยู่ตรงนี้ค่ะตู้เย็นเล็กๆนะก็ไม่มีอะไรมีเหล้า <laughs> แล้วก็ข้างในไม่มีอะไรนะก็มาต่อมุมห้องน้ำนะคะอันนี้ห้องน้ำเนาะก็ห้องน้ำค่อนข้างที่จะแคบนะคะนี่คืออาบสองคนไม่ได้นะคะ อาบได้แค่ลูกกับแม่หรือว่าพ่อกับลูกเท่านั้นนะคะแม่กับพ่ออาบด้วยกันไม่ได้เด็ดขาดนะคะอึดอัด นี่นะคะห้องน้ำอันน้อยๆนะที่นี่นะคะเขาจะปล่อยเช่าเป็น2แบบนะคะเป็นรายวันแล้วก็รายเดือนรายปีก็มีนะคะแต่ว่าเราเลือกที่จะเป็นรายเดือนนะคะรายเดือนนี่ก็แพงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าสามีน้ำแต่ว่าเยอะมากเลยแต่ว่าสามีน้ำเนี่ยเขาจะเลือกที่จะจ่าย15วันครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะเผื่อแบบว่าเรามี plan ที่จะย้ายออกไปอะไรอย่างนี้เนาะเรามาในระยะสั้นๆนะคะไม่ได้ระยะยาวเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเดือนอย่างเงี้ยเขาคิดให้ 8,000 นะคะ 8,000 หยวนต่อเดือนก็ตกราวๆ 40,000 นะคะ 40,000 นิดๆเนาะก็ไม่ถึง 40,000 ด้วยมั้งถ้าตีตามเรทจริงๆตอนนี้นะคะแต่ว่า ที่นี่เขาปล่อยให้เป็นรายวันด้วยนะคะ รายวันก็อยู่ที่200กว่า300ก็พันไม่ถึง1,500ได้นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่เซินเจิ้นก็มาพักที่นี่ได้อยู่นะน้ำว่านะก็แบบทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากันประมาณ 5-6 คนก็อัดนอนกันได้นะก็โอเคอยู่นะน้ำว่านะก็ประหยัดแล้วมีตลาดข้างล่างก็ซื้ออะไรมาทำกินกันแล้วก็ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้เนาะก่อนนะคะอย่าลืมเอาใส่ช่องฟิตไว้ให้มันนอนหลับพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็นี่ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาที่นี่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวขายนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านแฟนน้ำเขาก็จะเรียกว่าอะไรนะ เลี้ยงผี เลี้ยงผี นะคะอันนี้ก็ผักต่างๆต้นหอมอะไรต่างๆนะคะ ผักที่นะเดี๋ยวใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ แต่ว่าแสงตรงนี้มันก็สวยอยู่นะคะ น้ำก็เลยว่า อยากใช้สื่อของตัวเองเนี่ย โฆษณานะคะ โฆษณาให้เพื่อนอย่าเพิ่งไปไหนฟังก่อน ตอนนี้เนี่ยก็มีสะใภ้จีนหลายๆช่องนะคะ ที่เริ่มมาทำคลิปบน YouTube นะคะ ก็ มีต่างๆหลายมณฑลมากเลยนะคะ แต่หนึ่งในนั้นนะคะ ก็จะมีเพื่อนนะคะ เพื่อนรุ่นพี่น้ำเพื่อนรุ่นน้องของน้ำนะคะ ที่เราค่อนข้างที่จะสนิทกันแล้วก็รู้จักกันนะคะมิตรภาพดีๆของสะใภ้จีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็น้ำก็เลยอยากใช้พื้นที่ของน้ำเนี่ย บอกทุกคนนะคะมีช่องนี้นะคะ ช่องพี่อ้อนะคะช่องพี่อ้อเนี่ยก็จะอยู่นานแล้วนะคะ ประมาณ10 กว่าปีได้แล้วนะคะ มาอยู่ที่จีน แล้วก็ช่องพี่หวานเนี่ยนะคะเขาก็จะอยู่ชนบทไปอีกนะคะ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะเข้าไปในเมืองแล้วนะคะนั่นแหละก็ลองไปติดตามพี่เขาดูเนาะแล้วก็มีช่องอีกช่องนึงค่ะเป็น น้องฝนนะคะ ช่องนี้นะคะ ช่องน้องฝนเนี่ยก็เพิ่งทำนะคะ แล้วก็เป็นช่องแบบออกแนวกินแนวเที่ยวนิดนึงก็จะอยู่ก็เขานี่ก็จะอยู่ทางซานตงนะคะแต่ละคนก็อยู่ต่างมณฑลกันไปเลยเนาะก็วัฒนธรรมต่างๆนะคะ ของคนจีนไม่ว่าจะเป็นมณฑลเดียวกันหรือว่าต่างมณฑลนะคะ ก็ต่างกันมากๆเลยนะ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามรับชมพวกเขาด้วยนะคะ จะได้ดูความแตกต่างกันเนาะว่าสะใภ้แต่ละบ้านของคนจีนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ไปรับชมกันได้นะคะมาเอาสายชาร์จแบตให้คุณสามีนะคะ ใช้เก่งใช้ดีเหลือเกินโอเคคลิปนี้พูดนานมากนะคะจนเจ็บคอแล้วปกตินะก็จะไม่ค่อยพูดเนาะเพราะว่าน้ำคิดว่าตัวเองอะยังไม่เก่งในด้านการพูดนะเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะจริงๆแล้วน้ำพูดไม่รู้เรื่องเนาะแต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพัฒนาตัวเองนะคะรอหน่อยนะคะรอการพัฒนาของน้ำนะคะนั่นแหละก็คลิปนี้นะคะน้ำก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปอื่นๆเราจะพาไปไหนไปทำอะไรก็ต้องติดตามชมกันตอนต่อไปนะสำหรับคลิปนี้นะคะน้ำขอตัวลากันไปก่อนอุ้ยเดี๋ยวถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะคลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปไหนนะคะ ต้องมารอลุ้นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย คนนี้นอนอยู่แม่พูดเสียงดังก็ยังไม่ตื่นนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
哈手努过来，简单金金，贝阿赞在哈努那好。